สวัสดีครับ สวัสดีนานานะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุขคนครับผมมื้อนี้โจอีสานบ้านนากสิพาออก มาลาชะโดไม้เก่าครับเนาะไม้เก่าไม้เดิม หมองเก่าครับพี่น้องนี่ครับ ไม้ มาถึงไม้เมื่อกี้เนี่ยครับผม เนาะ นี่ครับปุ่มที่ผมยิงเนาะปุ่มนี้แหละครับผม มาลุ้นมาติดตามกันด้วยครับพ่อแม่พี่น้องสุกูสุขคนครับ ว่าจะได้แต้มบ่เนาะมื้อนี้ ก็ เฮ็ดลูกดอกมาใหม่อีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ งานเชื่อมไฟฟ้าเนาะ มันกะพองามเนาะครับ นี่แหละครับ งานเชื่อมไฟฟ้าเนาะ นี่ครับผม ยาวสี่สิบเซนครับพี่น้อง นี่ครับลูกดอก ยาวสี่สิบเซนเนาะ ผูกหลังเนาะ เพราะว่าไม้ลกๆต้องผูกหลังแย่งครับดึงง่ายเนาะ ขั้นโล่งๆนี่ต้อง ขั้นขั้นผูก อันนี้เขาเอิ้นผูกท้ายผูกท้ายนะ ผูกหลังจะอยู่ตรงนี้ ผมก็เฮ็ดผูกหลังมาคือกันอยู่แต่ว่า อยู่ในหลอดในกระบอก นี่ครับผม ดำน้ำดีแน่นอนครับ พอหัวแปดเซนครับพี่น้อง มาลุ้นมาติดตามน้ำกันครับผมว่าลูกดอกไม้จะทำงานดีบ่เนาะครับ เบิ่งไอ้ภูมิเก่าก่อนเนาะ ภูมิที่ยิ่งได้ประโดดซองโตอยู่เนี่ยเนาะครับเนาะ ว่าสิมีป่าเขาไหมบ่เนาะครับ หมู่บ้านก็ฝนตกเนาะ มีฝนตกมามื้อนี้ก็แดดแจ่มเลยครับพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับผม ว่าป่าสิเขาพุ่มเขาไม้บ่ เนาะแดดกำลังออกครับ แดดแจ่มเลยครับพี่น้องเลย เสียงป่าสวบ โล่งโจ่งเลยครับพี่น้องเลยเนาะ แดดดีขนาดครับมื้อนี้ มื้อนั้นยิ่งของอยู่นี่ครับได้ลงไปเอาเนาะ มื้อนี้กะ มาเบิ่งครับว่าสิมีป่าพานบ่เนาะ เพราะว่าเมื่อวานมีฝนตกมาครับผม เอามาลุ้นนั้นกันครับ โอ้ย ปลาลงมาให้ยิงเลย ตายจริง ปลาขามว่ะ ข้ามจริง แล้ว โอ้หลุดดิ ฮะ โอ้ยโดนไหนวะ ฮะ หลุดเลยอ่ะ โอ้ยเอียงวะ หลุดวะ ถ้ามีปลาหลุดเสยอ่ะ เอานานาครับ <laughs> เมื่อกี้ยิ่งรุดเนาะอยู่นี่ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับ ใส่ก็ประมาณโลเลยเนาะ ตัวใหญ่มองครับพี่น้อง ไปขึ้นต้นพุ่นเนาะ ไปขึ้นเบื้องต้นพุ่นก่อนพี่น้อง อากาศก็ แดด ก็บ่แห้งกว่าใดเนาะ ไปใหญ่มองครับผม ปากกาพี่น้อง พี่น้อง ปลาโดขึ้นอยู่ในเมื่อกี้เนาะ ยิงบ่ยิงบ่ทันครับ แต่ว่าเมื่อนี้ปลาก็ เงียบคักพี่น้องเลย เนาะ เงียบคักอีดีมื้อนี้ครับ แดดอยู่เด้ครับแต่ว่าปลามัน บ่ค่อยล่องบ่ค่อยขึ้นเนาะ เมื่อกี้ปลาโดตัวนึงก็ ขึ้นอยู่นั่น ยิงบ่ทันครับ ลงก่อน อากาศดีครับ แดด เนาะ ก็บ่ค่อยล่มครับแต่ว่าป่าบ่ขึ้น เป็นเงียบๆอยู่ครับ ถ้าเบิ่งกันต่อครับพี่น้องว่าจะได้ยิงป่าบ่เนาะมื้อนี้ ยิงยากครับป่าอยู่ไร่นี่ เอาเลย เห็นตั้งเงาๆไหม ขึ้นน้ำบ่นี่ เขาตีเนี้ยซ้ำพี่น้อง โอ้โห เอ้ยลงอีก โอ้ย ใจเย็นโพดพี่น้องเอ้ยลงซ้ำนี่นี่ นี่นี่นะ ฐานโผล่ขึ้นมาเนาะมันจะโผล่บ่นี่ โอ้ พี่น้อง โอ้ โอ้โห โดน โดนแล้ว โดนโดนโดน แล้ว โดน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  อู้จะขาดเด้อ สายแปดสิบปอนด์พี่น้อง โดนแล้วโดนแล้ว อื รุดดิ ฮะ รุดบ่ เอ้า รุดดิพี่น้อง อุ้ยปื้อยัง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  ยัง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  มันรุดครับยังมันรุด โอ้ยอย่างจะเชือกขาด ของแล้วของแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นขึ้นขึ้นจะของจะของ ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ของดื้อ ของดื้อ อยากจะเชือกขาดแล้วพี่น้องเออ เด้อ สายแปดสิบปอนด์ครับเอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ถือสายหนัว ถือใจผู้พี่น้องเลย ของอีอย่างนี้ ของอย่างอีกผู้นี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตึงไว้ก่อนครับพี่น้อง ของยังบุนี่ ยันเสือกขาดเนาะ เฮ้ยสีซ้ำเด้อนี่พี่น้อง ขออนุญาตซ้ำเอาปลาขึ้นเนาะครับเนาะ ติดบัวครับ สายแปดสิบปอนด์เนาะเดี๋ยวมันขาดครับพี่น้อง โดนแล้วครับ เข้าหัวเลย ใส่กะ บ่ใหญ่ครับเกือบสองเนาะเกือบใส่สองโลครับ ขออนุญาตดึงปลาขึ้นก่อนพี่น้องเอาถือบ่ล่ะ บอกว่าซ้ำบ่ถือเด้อ เอา ว้าวานซ้ำถืออยู่นะ <laughs> ถืออยู่ครับพี่น้อง ขาดบ่ โอ้ ขาดพี่น้องถือโอ้ถือคางว่ะ ไม่ไม่ไม่ อืมขาดเลยว่ะ ถือคางพี่น้องเนื้อขาดเลยว่ะ อืมอีหยังวะ ใส่แปดสิบปอนด์นะครับมันติด ไอ้ ก่อบัวครับพี่น้อง ขั้นดึงนี่ขาดแท้ๆครับ กว่าจะได้ยิงเนาะ ปลาไม่ค่อย ล่องเลยครับ เมื่อกี้มันขึ้นมาไล่ปลาหน่อยอยู่ข้างตะลิ่งเนี่ย เกือบเลี้ยวบ่เห็น ใส่พันกันอีกบัด ยังฝ่าวอยู่ กี่ซ้ำไปแล้วทีนึง ดึงหนังเอ้ยมันถือขาคางเนาะ ขาดครับ เอาไหมครับเอาไหม ยัน เชือกขาดเนาะแปดสิบปอนด์ครับ โดนกลางล่ำเลยบัดนี้พี่น้อง มีอะไรปลาขึ้นครับผม นี่ครับ ใส่กะ โลเครื่องครับพี่น้องบ่ใหญ่ครับผมเนาะ ขออนุญาตเอาปลาขึ้นก่อนครับผม พนานาครับปลานะครับพี่น้อง หลักทุเร โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ เอาเลย ตัวใหญ่อยู่ครับผม อึ๊บโอ้ ดอกแรกเข้าแก้มครับ เนาะ ตัวอ้วนครับผม ดอกแรกเข้าแก้มครับพี่น้อง นี่ครับผม เอานานาครับตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาแล้วครับเนาะ นี่ครับผม มาดูครับ ตัวนี้ก็ น่าจะสองโลเนาะ สองโลกลัวประมาณนี้แหละครับผมนี่ครับ ใส่สองโลกลัวเนาะ นี่ว่าตัวน้อยครับที่แรกเนาะ เห็นอยู่ในน้ำตัวน้อยๆครับพี่น้องเอาซ้ำขึ้นมาแล้วก็ ดอกแรกเข้าแก้มเลยเนาะ เข้าแก้มครับ พอซ้ำเข้ากลางโตเลยครับซ้ำเนาะ นี่แหละครับผม ใส่งามๆครับสองโลกลัวครับผม เอาพี่น้อง สุดยอดแล้วมือนี้ ก็จะได้ยิงเนาะ ถ้าโดนอยู่ ติดตามกันต่อครับผม เอานานาครับสำหรับมื้อนี้ก็คือสิได้แต้มเดียวนะครับเนาะ ได้ยิงปลาสองตัวครับเศร้าหลุดไปตัวหนึ่งครับผม เนาะ ก็จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้โจอีสานบ้านนาเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่แห้วครับแต่ว่าก็เกือบแห้วเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี่มันขาดเนาะขาดไปตัวหนึ่งครับใส่กับบ่ใหญ่เนาะครับพี่น้องเนาะ สองโลประมาณสองโลครึ่งเนาะตัวนี้ครับบ่ใหญ่ครับผม เนาะสำหรับออกไม้มื้อนี้ก็บ่แห้วครับผมไม้เก่าไม้เดิมครับ ปลาโดหลายอยู่ครับพี่น้องแต่ว่า มันบ่ลอยให้ยิ่งเนาะ เงียบครับมื้อนี้เป็นเงียบๆครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอฝากผลงานไว้แต้มเดียวครับ เดี๋ยวคลิปหน้า สิพามาลาไหมครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ ถึงเวลาเนาะจะได้ไปรับลูกครับ เลิกโรงเรียนแล้วเนาะบ่ายสองเอาคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่น้อง ไม้เก่าไม้เดิมสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ